โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์ รอบละ 2,000 นะ
ไปซื้อรถเลยลงไปซื้อรถ
ได้ไหมเราโอ้โหวนรอบใหญ่รอบหนึ่งขอ 2,000 เอง
ไปซื้อรถเจ๊ไปซื้อ
ได้ไหม
ได้
น่ารักมากไอ้ทอยครับไปน้อง
go go go
แล้วค่าน้ำมันต้องให้ใครเนี่ย
ให้พี่ชายผมเลยให้พี่ชายผมเลย
โอเคโอเค
สีชมพูเหรอพี่ไม่แน่ใจอ่ะ
ไปซื้อรถลูก
ไปซื้อรถไปซื้อ
เอาสีอะไรคุณลุงให้ลุงเลือก
พี่แจ๊คลงไปดูรถป่ะพี่ลองเข้าไปดูไหมพี่ดู
ได้
เกลจะซื้อรถอะไรเกล
รถสี่
ไหนขอดูได้มีรถอะไรบ้างวะ
R32 ไออยากได้อันนี้สุลต่านลุง
ซื้อลูกซื้อดิ
2 ล้านขออีก600,000
ไม่มีตังค์หรอก
อยากได้รถสี่จัง เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ อันนี้180,000รถสองไม่เอาจะเอารถสี่ อันนี้รถอะไรวะ วิอันนี้ก็นั่งสี่60 โลดี120 120ทุกคนมาซื้อรถโลดีไหม ถ้าซื้อรถโลตังเราก็จะหมดเกลี้ยงเลย
รถสองมัน1.8 ล้านนี่เกล
พี่ถ้ามีรถ120 โลฟาร์มรอบหนึ่งได้รอบเท่าไหร่
ไม่รู้เลยยังไม่เคยมีเลย ต้องถาม คนที่มาด้วย
ถามดิถามพี่ทอย พี่ทอยถ้ามี120 โลฟาร์มรอบหนึ่งจะได้รอบละเท่าไหร่คะ
ประมาณ50,000ครับ50,000
โอ้50,000เอง ได้
ใช่
ได้น้อยจังอ่ะ
50,000บวกอ่ะ มันก็
มันต่างอะไร
สองรอบหนูก็ได้แสน
30,000อ่ะ
มันเร็วกว่าด้วยไง
20,000เอง
หนูลองนับที่เวลา10 รอบดิ จาก300,000เป็น500,000นะเยอะนะลูก
ใช่ใช่ถ้า
ใช้เวลาเท่ากันเนี่ยได้เงินเยอะกว่า
หนูจะได้เยอะกว่า
แต่หนูก็ไม่ได้ฟาร์ม
ได้หรือหนูจะเก็บไว้ก่อนหนูเก็บไว้ก่อนไหมล่ะ
แต่หนูจะได้รถสี่ขอสุลต่านดีกว่างั้นน่ะ
ถ้าหนูยังไม่ค่อยได้ ตัวต่างเท่าไหร่ครับ
2 ล้าน
ล้านแปด 2 ล้านเหรอ เอ้ยทำไมผมมันมี
2 ล้าน
ใช่ R3 2 ล้าน8
เลื่อนดูได้แค่สามคันเองอ่ะ
มันต้องเลื่อนโหมดด้วยนะ
สองล้าน
เออหมด
2 ล้านลุงขาดอีก
เดี๋ยวขอลงมาดูหน่อย
ขา
ไปทำงานก่อน
ดอีก500,000หรือว่าซื้อดีเลยว่าเดี๋ยวจะได้เอาเพื่อนไปนั่งกระบะหลังได้ด้วย
ใช่
แต่สุดท้ายอ่ะเรา
ถ้าหนูซื้อก็ได้นะ
แรกๆหนูซื้อนี้ไปเถอะ
ซื้อมา เราก็ไม่ได้ขับเองอ่ะเราขับรถไม่เก่ง
อ่างั้นหนูก็ไม่ต้องซื้อหนูก็เก็บไว้หนูอยาก
หนูจะซื้อไว้เก็บของไหมล่ะเอาไว้เก็บไว้ในตู้แดงอะ
ใช่
เออว่ะ
ใช่มันก็ใช้ได้
จริง
ใช่มันแรงด้วยนะมัน240เนี่ยแรงกว่ารถเต่าเยอะเลย240 250
เฮ้ย เอาคันนี้แหละ สีชมพูอ่ะ โอ้ยมีให้เลือกแค่สามหกสีเอง สีชมพูก็ไม่มี มีใครจะไปกับเรามั่งก็ไม่มีอ่ะถ้าไปก็ไปคนเดียวอ่ะ เฟี้ยวกว่าเยอะ เปลี่ยนสีแพงด้วยแม่ง หนึ่งรถคันแรกของน้องวีเดล1 2 3ย่า851คันลองหนูซื้อแล้ว
เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว หนูเอาไปอวดเพื่อนดิ
เกลไปเร็ว
เอาไปอวดเพื่อนเร็ว
เอาไปอวดเพื่อนเลยอวดเพื่อนเลยถ่ายรูปอวดเพื่อนเลย
เพื่อนเราซื้อรถรอแล้วเพื่อน
แรงนะหนูค่อยๆขับนะมันกิ้ง
เกลแม่งแน่นอนว่ะ
รถคันแรก
เกลปะลุงไปก่อนนะลูก
เห็นไหมเดินซื้อรถแล้ว
เกล เกล ลุงไปทำงานก่อนนะหนูมีอะไรโทรมานะ
ด้วย
เอาแล้วซื้อรถใหม่วะ แล้วมันมาซื้อรถทำไมวะ
กี่โมง
เกลลุงขอทำรอบเลยนะ ก่อนเช้าลุงต้องมีรถโล
แบบเร่งเลยอะแบบ
ขึ้น ใช่
speed เลยอะ
ลุงขอเร่งเลยนะ
ไปเร็วเกลขึ้นดิเกล
ฮัลโหลมามี
จังเลยลูกใครครับเนี่ย
ลูกมีไง
มีรถแล้วด้วยเก่งจังเลยค่ะ
หา หนูขอตังค์มาทั้งนั้นเลยนะมี
ไม่เกี่ยวหรอก ตีหรือเจรวัน ไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าขอตังค์ใครมาแต่หนูทำได้ไง
โอเคค่ะ
โอเคค่ะตั้งใจฟังนะคะ
มีขอคันนะ
ครับมีอะไรโทรมานะมีฟาร์มอยู่
โอเคค่ะมีสู้ๆ
อันนี้เข้าไปเวอร์ไหนกัน
ได้ค่ะลูก
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
โอเคโอเคโอเค
แต่เรา
รถมันแรงจัด
เฮ้ยผมกดผิด
ย่า เดี๋ยวได้มีรถแล้ว ลุงไม่ดีใจ
ขอทำรอบเลยนะขอทำรอบเลยนะ
ลุง
ลุงดีใจ
โกโบมาแล้วครับ